คุณเคยโดนมีดบาดมือไหมคะ แต่เหตุการณ์นี้ไม่รู้จะเรียกมีดสับ มีดฟัน หรือมีดอะไรดี ช่วยแอดปุ๊กตั้งชื่อหน่อยแล้วกัน ตอนนั้นแอดปุ๊กอยู่สักประมาณป สี่ ป ห้า นี่แหละ ด้วยความที่เราเป็นเด็กชนบท ไม่มีหรอกจะได้ทำตัวชิคๆ cool ๆเหมือนเด็กในเมืองเขา เสาร์อาทิตย์ก็ไม่เคยได้ดูการ์ตูนโดเรมอน โนบิตะ โคนัน หรือ Skibidi Toilet เช้าวันเสาร์ปุ๊บต้องไปรับไอดินไอย่าตามทุ่งไร่ทุ่งนาเท่านั้น พ่อกับแม่หอบกระเตงแอดปุ๊กไปไร่ไปนาด้วยตลอดเลย ต่อให้ไม่อยากไปแค่ไหนก็ต้องไปด้วยเกียรติศัพท์ที่แม่แอดปุ๊กดุมาก ขนาดพ่อแอดปุ๊กยังไม่กล้าเถียงเลย การไปนาเนี่ยก็ไม่ได้จะนั่งรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะ บ้านแอดปุ๊กเขานั่งรถอีแต๊กไป หรือรถไถเดินตาม ที่เขาทำพ่วงไว้ข้างหลังสำหรับให้คนในครอบครัวนั่งขนของและอุปกรณ์การเกษตรนั่นแหละ การนั่งรถอีแต๊กเนี่ยมันก็ดีนะ สนุกดีสำหรับแอดปุ๊ก แต่ข้อเสียก็คือมันช้าไปหน่อย มันคือรถไถเดินตามอะเนาะ จะให้มันเร็วเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คงไม่ได้ ถามว่าเอาลูกเอาหลานไปไล่ไปสวนเนี่ย ได้เอาไปช่วยทำงานไหม ก็แล้วแต่บ้าน แต่สำหรับบ้านแอดปุ๊กเนี่ย ตอนนั้นแอดปุ๊กยังเด็กมาก แม่ก็เลยไม่ให้แอดปุ๊กทำอะไรหนัก ก็มีช่วยจับช่วยยกโน่นนี่นั่นบ้าง นิดๆหน่อยๆ หลักๆ คือไปกินไปนอนไปอยู่ที่นา ให้เขาได้เห็นว่าเราปลอดภัยดี เพราะว่าถ้าเราอยู่บ้านเขาไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เราจะโดนแก๊งรถตู้มาจับไปทำเป็นขอทานหรือเปล่า ซึ่งแอดปุ๊กเนี่ยโดนพูดให้กลัวตลอดตั้งแต่เด็ก จนโตก็ยังไม่เคยเห็นเลยว่ามันมีจริงๆไหม พอไปถึงนา กิจกรรมฆ่าเวลาสำหรับเด็กก็คือเล่นขายของ ซึ่งภาษาบ้านแอดปุ๊กเขาเรียกว่าเล่นของเหียนน้อย เด็กกับของมีคม เป็นอะไรที่แบบอืมคาดสายตาไม่ได้เลย แอดปุ๊กก็เป็นหนึ่งในนั้น ชอบมาก เล่นมีด เล่นไฟ เล่นของมีคม เล่นทุกอย่างที่อันตรายและผู้ใหญ่เขาห้าม มันจะมีของกินอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไรดี ผลไม้ ผัก หรือว่าวัชพืช แอดปุ๊กชอบมาก ไม่ได้ชอบกินนะ แต่ชอบผ่า การจะกินมันแต่ละครั้งต้องใช้มีดและสายตาในการเล็ง เพื่อที่จะเอามันมากิน มันชื่อว่าบักบก หรือภาษากลางเรียกว่ากระบก โดยมันได้รับฉายาว่าเป็นอัลมอนด์เมืองไทยเลยนะ ที่นาของแอดปุ๊กเนี่ยมีอยู่ต้นหนึ่ง บักบกหรือกระบกเนี่ยมันมีหลายวิธีสำหรับคนที่จะไปเก็บวิธีที่หนึ่งก็คือเก็บใต้ต้นที่ลูกมันร่วงลงมา แล้วเปลือกมันเน่าจนเหลือแค่แก่นหรือเม็ดมัน และวิธีที่สองก็คือไปเก็บในคอกวัว สงสัยไหมว่าทำไมต้องไปเก็บในคอกวัว ที่ต้องไปเก็บในคอกวัว เพราะว่าวัวมันมากินผลกระบก แล้วมันก็ขี้เม็ดกระบกออกมา คนที่เขาขี้เกียจไปเดินหาตามต้นกระบก เขาก็ไปเก็บที่คอกวัว เก็บตามขี้วัวนั่นแหละ แอดปุ๊กโดนพ่อกับแม่กำชับแล้วกำชับอีกว่าห้ามเอามีดมาผ่ากระบกเองเด็ดขาด แต่เด็กอะเนาะใครจะห้ามได้ คุณต่างหากที่ต้องเก็บมีดให้พ้นมือเด็ก <laughs> หลังกินข้าวเช้าเสร็จทุกคนแต่งตัวพร้อมกับลงทำงาน แอดปุ๊กก็ทำเนียนๆ เดินไปเล่นกับเขา เดินไปดูที่เขาทำงาน แล้วก็แอบปลีกตัวมาอยู่ที่เถียงนาที่อยู่ใต้ต้นกระบก ตาของแอดปุ๊กกวาดไปทางซ้าย กวาดมาทางขวา เจอมีดถางหญ้าของพ่อ ด้ามเบ้อเร่อคมกริบที่เขาเพิ่งลับคมใหม่ๆ แล้วก็เหน็บไว้ข้างเสาเถียงนา ถึงตอนนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าแอดปุ๊กจะทำอะไร ใช่ แอดปุ๊กผ่าบักบก ไม่สนว่าแม่จะดุหรือจะตี ถ้ารู้ว่าแอดปุ๊กเล่นมีด รีบเดินเก็บบักบกอย่างไว ได้มาประมาณ หกเจ็ด เม็ดได้ หาขอนไม้มาอันหนึ่งเพื่อมาลองเวลาผ่าบักบก จัดเตรียมสถานที่เสร็จก็เริ่มทำการแสดงได้เลย วิธีการผ่าก็ง่ายนิดเดียว ตรงข้างๆเม็ดบักบกเนี่ย มันจะมีร่องอยู่ เราก็ใช้มีดผ่าลงไปตรงร่องนั่นแหละ เล็งให้ดีๆ ให้แม่นๆ แล้วก็ผ่าชุบลงไปได้เลย แอดปุ๊กก็มองซ้ายมองขวาอีกรอบ เพื่อให้แน่ใจว่าแม่ไม่เห็นที่แอดปุ๊กกำลังเล่นมีดอยู่ใช่ไหม ปก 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 เสียงแอดปุ๊กผ่าบักบก แท้แดม เม็ดแรกผ่านไปด้วยดี เนื้อขาวนวลของบักบก สัมผัสที่นุ่ม และรสชาติที่ทั้งมันแล้วก็นัว อร่อยจริงๆ แต่ที่เย้ายวนใจมากกว่า คือการได้เล่นของมีคมของแอดปุ๊กต่างหาก แอดปุ๊กเริ่มหยิบเม็ดที่สองขึ้นมา เพื่อที่จะผ่าอีกครั้ง เหมือนเดิม เล็ง แล้วก็ปก ปก อึ เสียงแอดปุ๊กอุทาน มีดถางหญ้าของพ่อ เล่นแอดปุ๊กซะแล้ว สับเข้าไปเต็มๆนิ้วเลย แอดปุ๊กยังจำภาพนั้นไม่ลืม พอร้อง อึ รีบวางมีด แผลมันเปิดออก จำได้ว่าเห็นสีขาวๆ เหมือนกระดูกเลย ยังไม่ทันถึงสองวิ เลือดก็ไหลพุ่ง จวก จวก ไหลเหมือนท่อแตกเลย แล้วแอดปุ๊กก็ดันเป็นคนกลัวเลือดด้วยนะ ตอนนั้นแทบจะเป็นลม แต่ที่น่าเป็นลมมากกว่าเลือดคือ ถ้าแม่รู้แอดปุ๊กโดนแน่ๆ แอดปุ๊กไม่รู้จะทำยังไง ด้วยความที่เป็นเด็ก ก็ได้แต่กดแผลแล้วก็บีบไว้ให้แน่น เพื่อให้เลือดมันหยุดไหล แต่เลือดก็ไม่ยอมหยุดไหลสักที ทันใดนั้นเอง เสียงแม่ของแอดปุ๊กก็ตะโกนมาจากข้างหลังว่า เฮ็ดหยังน่ะ เล่นมีดติ แอดปุ๊กสะดุ้งโหยง รีบเอานิ้วที่โดนมีดบาดซุกเข้าไปในกางเกง พร้อมกับตอบแม่ไปว่า บอบอบ่ได้เล่น ห้ามเล่นมีดนะ มีดเข่าเธอเด้น่ะ จ้า เข่าอีหลีละจ้า เข่าเนี่ยเลยจ้า ในใจแอดปุ๊กคิด แต่ก็ไม่กล้าพูดออกไป พอแม่ของแอดปุ๊กกลับไปทำงาน แอดปุ๊กก็รีบเอามือออกมาจากกางเกง แล้วดูว่าเลือดหยุดไหลหรือยัง แต่เลือดก็ไม่ยอมหยุดไหลสักที แอดปุ๊กไม่รู้จะทำยังไง เลยไปฉีกเศษผ้าขี้ริ้วมามัดนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ให้ติดกันเอาไว้ เพราะตอนนั้นหน้าเริ่มมืดเหมือนจะกดแผลไว้ไม่ไหวแล้ว พอได้เศษผ้ามัดนิ้วไว้ก็รู้สึกดีขึ้น และด้วยความที่แอดปุ๊กเป็นคนที่กินง่าย นอนง่าย แอดปุ๊กดันเผลอหลับ โดยที่ไม่ได้เอาอะไรบังมือไว้เลย จนถึงเวลาพักเที่ยง แม่และพ่อของแอดปุ๊กก็ขึ้นมาจากทุ่งนา เพื่อที่จะมาหุงหาอาหารทำกับข้าวกินตอนกลางวัน แอดปุ๊กเหมือนฝันไป ได้ยินเหมือนเสียงคนคุยกัน ประมาณว่าผ่าบักบก ลึกซะด้วย รอยเลือดหยดมาเป็นทางเลย แอดปุ๊กพยายามดึงหนังตาที่หนักอึ้ง เพราะเพลียจากการเสียเลือดและภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือ แม่คำแรกที่แม่พูดกับแอดปุ๊กคือ มีดบาดมือมึงติน่ะ บอกว่าอย่าเล่นมีดอย่าเล่นมีด มึงนี่บ่ฟังกูเลย แนวใดมันบ่ลืนความกูอะใดเอามาเบิ่งดูบ่แม่นขาดละบ่นิ้วน่ะ พอจบเสียงนั้น แอดปุ๊กร้องไห้กาก ความรู้สึกมันแบบบอกไม่ถูกอะกลัวโดนตีไหมก็กลัว แต่เหมือนแบบมันได้ปลดปล่อย ประมาณว่า เฮ้อ มีคนเห็นสักทีก่อนที่เลือดจะไหลหมดตัว แอดปุ๊กยื่นมือให้แม่ดูป๊าดบ่แม่นสิได้หยิบพุ่นบ่เนี่ย ไปเท่าไป เอาลวดออก พามันไปหยิบบ่บ่หยิบ นี่คือเสียงของแอดปุ๊ก <laughs> กลัวมากกว่าแม่ก็คือเข็มเนี่ยแหละจ้ะ แอดปุ๊กนั่งยันนอนยัน ยังไงยังไงก็ไม่ไปเย็บเด็ดขาดพ่อกับแม่แอดปุ๊ก จึงทำได้เพียงแค่ไปหาใบสาบเสือ เพื่อที่จะเอามาขยี้กับน้ำแล้วก็เอามาโปะแผลห้ามเลือดให้แอดปุ๊กแทน มามามาพอมึงสิเอาใบสาบเสือ แปะบาดไว้ให้ มันที่ได้เซาเลียดไหล แอดปุ๊กค่อยๆขยับตัวไปหาพ่อ แล้วก็เอานิ้วโป้งที่กดแผลไว้ออก พอเอานิ้วโป้งออกเท่านั้นแหละ แผลเปิดแวบ เลือดไหลจาก แอดปุ๊กร้องไห้กาก พร้อมกับเสียงแม่ที่พูดมาพร้อมกับเสียงร้องของแอดปุ๊กว่าเซาไห้เดี๋ยวนี้ คันมึงไห้กูตีเอาคักๆ เฮ้ น้ำตาเหือดแห้งไปในพริบตาเลย เชื่อปะ <laughs> ตอนแอดปุ๊กขยับตัวก็ร้องไห้ไปด้วย เซาเดี๋ยวนี้ เซาไห้เดี๋ยวนี้ กูจะตีย้อนมึงไห้นี่แหละ เสียงแม่ของแอดปุ๊ก <laughs> พอแอดปุ๊กเอานิ้วโป้งออกจากนิ้วชี้ที่กดแผลไว้ เลือดก็ไหลจุกจุก เออ จะตายแล้วช่วยด้วย ดูท่าทีเหมือนจะไม่หยุดไหล แต่พอพ่อเอาใบสาบเสือแปะที่แผลของแอดปุ๊ก ผลปรากฏว่าเหมือนเลือดจะหยุดไหลแฮะ แอดปุ๊กนั่งจ้องบาดแผลนั้นไปจนเย็น พอถึงเวลาเลิกนา ระหว่างทางกลับบ้าน จะต้องผ่านคลินิกคลินิกหนึ่งในหมู่บ้าน พ่อก็เลยพาแอดปุ๊กแวะ เพื่อที่จะดูว่ามันยังจะเย็บได้อยู่ไหม พอเห็นคลินิกเท่านั้นแหละ แอดปุ๊กน้ำตาร่วง ก็บอกว่าบ่หยิบบ่หยิบสิจอดเฮ็ดหยังเดี๋ยวเนี่ย สิ้นเสียงของแอดปุ๊กก็เจอสายตาเพชฌฆาตของแม่ ทุกอย่างตอนนั้นเงียบสงบ หมอก็เดินออกมาดูแผลของแอดปุ๊กแล้วก็บอกว่า มันเย็บไม่ได้แล้ว ตอนนั้นแอดปุ๊กดีใจมาก แล้วนี่ก็คือร่องรอยความซนของแอดปุ๊กที่แอดปุ๊กจำไม่มีวันลืม